สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์พาลงทุ่งหาปลาข่อนคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้มากับบ่าวต้นบ่าวกรค่ะ เพิ่นย่างนำหน้าไปแล้วค่ะ กับน้องนัท ท้าวขลอศิลาลาดเนาะค่ะ คุณแม่กับน้องอันดาบ่ได้มานำเนาะค่ะ น้องอันดาบ่ค่อยสบายค่ะ มื้อนี้ลมแฮง ก็เลยให้คุณยายเลี้ยงน้องอันดาอยู่ เบิ่ง น้องอันดาเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ มื้อนี้สิมากับน้องนัทค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันค่ะว่าเฮาสิได้บ่ มื้อนี้สิหมาน สิหมานบ่ ไปค่ะ ไปลุยด้วยกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮามาพ้อ ก็บ่สิว่าบวกหนึ่งก็คือบ่อันนั่นเนาะ ก็สิใหญ่แหน่จักหน่อย น้ำบ่ทันแห้งดีเท่าใดค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ สายอันสำรวจก็ลงไปก่อนแล้วค่ะ จะมีปลาอยู่เนาะ แนมเห็นอยู่ค่ะพี่น้อง แนมเห็นอันปอแปะอยู่พู้น มาค่ะ เฮามาลุยนำกันค่ะ โอ้ ขนาดบ่ยอมแพ้กันเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเคยเห็นเด้เนาะ บางอย่างกะอันอยู่ร่วมกันได้ แต่กะบ่ยอมค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ อันน้องนัท ท้าวขลอศิลาลาด สวัสดีครับ น้องนัท สวัสดีครับ มาหาปลาข่อนนำกันค่ะ มื้อนี้เฮาลุยสองคนค่ะ คุณยายบ่ได้มานำ <laughs> อันดาก็บ่ได้มานำ เฮามาลุยสองคน มาซอยลุ้นค่ะพี่น้องว่าเฮาสิอันหมานบ่ โอ้ พุ่น โอ้ พุ่นน่ะดิ้นปัวๆอยู่ ปัวๆปัวๆอยู่ไสกันน่ะ กันน่ะ กันน่ะ โอ้ โอ้ บ่ทันเพิ่นซ้ำ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ รู้สึกว่าจกๆไปก็สิพ้ออยู่ อ๋อ นั่น โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ อันนี้ซ่อมๆเบิ่งก่อน พุ่น โอ้ นั่น ได้อยู่ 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 ปลาข่อน้อยค่ะพี่น้อง อ๋อ มันโดดขึ้นมาพี้แล้วพี่น้อง เอ๊ะ มันสิหนีอยู่บ่ โอ้ โอ้ อ๋อ ปลาข่อน้อยพี่น้อง ปลาข่อน้อย เอ้ย ก็เป็นคุบบ่ทัน ได้อยู่ค่ะ น้ำหลายหน่อยจักหน่อย โอ้ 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 ปลาหมัด บ่แม่นปลาหมัดเนาะ ปลากระดี ปลากระเดือดหลายพี่น้อง เพิ่น อ้อ ว้าย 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 <laughs> ตัวน้อยยังสิบ่อยากมีนำอยู่
เป็นตามีบ่ล่ะฝั่งนี้
สิเงียบๆ หนึ่ง โอ้ นั่นๆๆๆ โอ้ หลุดมือ ว่ามันบ่มี เสียไปใส่ซ้ำบุ
ในเฟียงนี่ล่ะนะว่ามีแท้ปลาค่อ
เมื่อกี้มันโดดหลุดมือไหม ปลาค่อเด้ โอ้ โน่ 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 นั่น ปลาหยังอะ ค่อ นี่ละ ตัวหลุดมือเมื่อกี้นี่ โอ้ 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 น้ำมันทั้งหลาย เร็ว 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 ได้ล่ะ ได้ล่ะ ได้ยินเสียงแท้ๆ ที่นี่ มันขี้ต้มนี้หรอวะ โอ้ ไหนล่ะ เสียเสย โอ้ นั่นน่ะ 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 เอาล่ะ เอาล่ะ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย กระโดดไวแท้ๆ เด้ บ่เห็นจ้ะ นี่ไง มาแอบบอกว่า แอบเสย
ว่าแม่นสิหาย
เออ มันสิบ่พ้อ อัน คือจั่งแท้ๆ อยู่นี่ แอบเก่ง แอบเก่งปลาค่อน้อย นั่น พอแล้ว พอแล้ว ค่อน้อยพี่น้อง ว้า ว้า มา หนีติ ว้าย โอ้ นั่น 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 นั่นล่ะ โอ้ ปลาค่อน้อยหนี ได้ปลากระเดิดซ้ำ <laughs> เบิ่ง โอ้ นั่น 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 ต้องอยู่ในนี้ละ แป๊บๆๆ อยู่นี่แหม โอ้ เดี๋ยวปลากระเดิดหลายพี่น้อง นี่ดีว่ะ น้ำบ่พอ เอาละ พอแล้วบัดนี้ พอแล้ว พอแล้ว พี่น้องบ่ให้ บ่ให้ เดี๋ยวสิหนีอีก กำไว้ดีๆ ก่อน น้ำหลายอยู่ก็เลยเสียน จับยาก แท้ๆว่าตัวน้อยๆนี่
หาย
ว้า อันยัง พอแล้ว บ่รอด ได้แล้ว ตัวน้อยนี่คล่องแคล่วขนาดเลย จับปั๊บโดดปั๊บเลย ตอดมืออย่างไว โอ้ โน่ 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 ตัว อันยังเนาะนี่ จับมือกัน โอ้ย พอแล้ว ปลาหมอพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ เอาล่ะ เอาล่ะ โอ้ย ดิ้นส่วนมือบักแฮงหนึ่ง เพื่อ
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆหนึ่ง ส่วนมือเสียจนว่าสิกระโดดคุบไหม ของตัวสองมือเลย โอ้ โน่ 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 โอ้ โอ้ เห็นป่ะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ทางนี้หลุดมือตัวใหญ่ โอ้ เดี๋ยว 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 นั่น เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะล่ะ ได้อยู่ข้างนี้ก็ได้อยู่ตัวว่า แต่ตัวน้อยพี่น้อง
มา มาหันอยู่หม่องนี้นะ
มา โอ้ย จัง ดอกมือขอรอดมาเลย ข้อยว่าสิตื่นอีดุกดีข้อยเลยหลุดปลาหลุดมือ นั่น พอแล้ว พอรอดแล้ว โอ้ นั่นๆๆ
ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ยังไงอยู่
หมาก็ลงมาเป็นกำลังใจให้ <laughs> ลงมานอนเล่นน้ำ
เอ้ย มา ไอ้ยังล่ะลูกเด็กนางโคโมอยู่ <laughs> ตกน้ำเพียง โอ้ นั่น นั่น พอแล้ว พอแล้ว เนี่ย ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
อืม
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ น้ำบ่แห้งก็งมเอา ว่าสิถ่าให้เพิ่นขอน เพิ่นก็เลยบ่ขอน ไม่ ล่ะ คือจั่งอยู่นำหากอันนี้แหละ นั่น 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 โอ้ย ว่ามันตัวบักใหญ่หนึ่ง เพื่อน
<laughs>
นั่น โอ้ เอา เอา เจอกันนะ เอา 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 นั่น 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 ว้าว โอ้ย หนีจนได้ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ หนีดีบ่ โอ้ย หนีซ้ำ หลุดมือ เพื่อน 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 มานี่ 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 นั่น เจ้า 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 โอ้ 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 เอาล่ะ คือจั่งสิมุดขี้ดินนี่ละ โอ้ย พี่น้อง รุ่นบักคักหนึ่ง เบิ่งแหน่
<laughs> ตัวท่อหยังนี่
เออ เอา มา เขาเห็นอยู่ โดดลงไปนี่ละ ตัวใหญ่อยู่ หลุดมือ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไสล่ะ ปลาคอ ปลาคอ ว้าย มันหลบไวอีหลีเด้
มันเร็ว
เออ ปลาคอ มันหวังไว้แท้ๆ เลย อันนี้แหละนี่ นั่น เอา บ่ได้ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เอา <laughs> มาปลาเฟี้ยงดีแท้ๆ เลย ให้กวนให้สงบนิ่งจักหน่อยก่อน ขึ้นมา ต้องแล่นซ่อนมือออกก่อน ปลาค่อน้อย ว่าอีหลีว่ะ มันโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
น้ำแห้งหลายๆ เนาะ แล่นได้ทั่วโลด
ยังโดดปึ๊บปึ๊บเลย แล่นหนีมือไปซ้ำ ปูปลาอยู่ข้างหลัง โอ้ ปลากระเดือดน้อย แล้วล่ะ มันขี้ตมบ่ เอ๊ะ น้อย มุดขี้ตม เพิ่นมุดขี้ตม เอา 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 ไปล่ะ ไวแท้ๆ เด้ นั่น
พี่
ได้ล่ะ เอา
พี่ พี่ เอามาพี่ละพี่
ไวอีหลี เอาแล้ว ไปทางไหนเนาะบัดนี้
หาย
ไวอีหลีเด้ อาจจับได้หรือไหม พัดไปเดียว หลุดมือเลย เดี๋ยว
นี่ นี่
นี่ นี่ นี่ นั่น แล้วบัดนี้ปล่อยเจ้าแล้ว พี่น้องเห็นแต่หางเด้อ จับบ่ได้เดี๋ยวโดดหนีอีก โอ้ ปลากระดีน้อย หมดต้มบ่ ที่เห็นปลากัก พอซับ
บ่มี
มันก็ปับอยู่
กระแดงลองมึงแน่นี่
ปลาน้อยมุดขี้ตมดีดี
หายากอยู่ดอกว่าเขาน้อย
เออ ปลากระเดือด ตั้งตัวมาอยู่เด้ แล่นตามมือเลยเด้ ยังแล่นตามมือเลยเด้เมื่อกี้นี่ ปลาคอเลย โอ้ เข้าแขนเสื้อได้ล่ะ แล่นออกแล้ว มันเข้าแขนเสื้อเมื่อกี้นี่ นี่ไง ซ้ำน่ะ โน่น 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 <laughs> ผลงานของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ตัวงามๆ ปลาหมอมีแต่ตัวงามๆ ได้บักหอยนำค่ะ ได้บักหอยก็เอาบักหอยเนาะพี่น้อง ลงท่งลงท่าหากิน หาอยู่บ้านเฮา ได้หยังก็เอาค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหลังเฮาจั่งมาลุยกันใหม่ มากับน้องนัดมื้อนี้มาคั่นกันอยู่สองคน ไปค่ะ พ้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปนะค่ะ มีเสียงอยู่ มื้อใหม่เฮาจั่งมา น้ำหลาย